สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ชมพู่นั่งกินไอศกรีมข้างทางกับน้องสายฟ้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ซุปตาร์ที่มีแฟนๆติดตามวิธีการเลี้ยงลูกมากที่สุดสำหรับชมพู่อารยาเอฮาเกต ถ้าหากใครได้ติดตามเธอจะรู้ว่าเธอนั้นมีวิธีการเลี้ยงลูกแบบชิลหนักมาก เรียกว่าติดดินและปล่อยให้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ล่าสุดได้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ชมกัน เมื่อทางแม่ชมได้พาลูกชายฝาแฝดคนโตน้องสายฟ้าไปทานไอศกรีมดับร้อน พร้อมทั้งนั่งถ่ายภาพบนที่บริเวณริมทางเท้าแบบชิลๆ พร้อมแคปชั่นแซวลูกชายคนเล็กน้องพายุที่ไม่ได้มาด้วยกันว่ายุพลาดแหละ งานนี้ทำเอาหลายคนถึงกับแซวชุดของเธอที่จัดเต็มทั้งศีรษะจรดปลายเท้า แต่มานั่งกินชิลๆอยู่ที่พื้น